สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมตร80สำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม โดยเปลี่ยน App Store ไปเป็น App Store ของต่างประเทศนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำคลิปสอนดาวน์โหลดเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ก็มีเพื่อนๆหลายคนเลย ติดต่อสอบถามเข้ามาว่าทำไมตอนเปลี่ยนไป store ญี่ปุ่นแล้วกดดาวน์โหลดมันเด้งกลับมาที่ store ไทย ซึ่งอันนี้นะครับส่วนมากจะเป็นการผูกบัตร ก็คือให้ยกเลิกการผูกบัตรตอนที่เป็น store ไทยก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็น store ญี่ปุ่นครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนการยกเลิกการผูกบัตร ให้ยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละก่อนอื่นเราก็มาที่ store แบบเดิมเลย จากนั้นกดเข้าไปที่ User ของตัวเอง เอาละครับ พอเข้ามาเราก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิม กดเข้าไปที่เลือกภูมิประเทศครับ โดยเราจะมาเจอหน้านี้นะครับ มันจะมีข้อมูลบัญชีอยู่ โดยตรงนี้ให้เรากดจัดการวิธีการชำระเงินครับ เอาละครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเจอวิธีการชำระเงินก็คือช่องข้างบนนะครับ พอกดแก้ไขมันจะมีเครื่องหมายลบสีแดงขึ้นมาไว้ข้างหน้าบัตร ให้เรากดเครื่องหมายลบจะมีคำว่าลบขึ้นมาข้างหลัง จากนั้นก็กดคำว่าลบ จากนั้นเราก็กดคำว่าลบข้างหลังครับ พอกดมาแล้วมันจะถามยืนยันว่า ลบวิธีการชำระเงินหรือไม่ ให้เราตอบคำว่าลบไปสำหรับคนใดที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือ คุณมีการทำรายการเพื่อสั่งซื้อหรือว่าเติมเกมอยู่ แต่ว่าเขายังไม่ได้หักค่าใช้บริการนะครับ คุณจะยังยกเลิกการผูกบัตรไม่ได้ ต้องรอให้เขาหักค่าบริการก่อนเอาละเมื่อยกเลิกเสร็จแล้ว เราก็ไปทำการเปลี่ยนภูมิประเทศแล้วก็ไปดาวน์โหลดครับ เลือกประเทศญี่ปุ่น กดยินยอม มาตรงนี้ให้กด now นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิม ก็ข้างบนเราจะใส่มั่วๆไป ข้างล่างก็เหมือนเดิมมั่วๆ ตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้เลือกไปสักอันหนึ่ง รหัสไปรษณีย์ 106-0043 เบอร์โทร มัวๆไปครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็จะเด้งกลับมาที่หน้าตั้งค่าบัญชีนะครับ พอเด้งกลับมาหน้านี้แล้ว หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมภาษามันยังไม่เปลี่ยน ก็คือให้เรากดปิดและทำการเปิด App Store ขึ้นมาใหม่ จะเห็นว่าตอนนี้ภาษาเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาที่ช่อง Search เลยครับ และก็พิมพ์ไปว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel เสร็จแล้วก็จะมีขึ้นโชว์ตรงนี้ ให้เรากดยอมรับไป จากนั้นก็ให้ใส่รหัสไม่งั้นก็สแกนใบหน้า พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นดาวน์โหลดครับ ก็จะเห็นว่าสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว ที่เหลือก็ไปดูจากคลิปที่แล้วครับ แต่เหมือนว่าคลิปที่แล้วผมจะบอกผิดไปจุดหนึ่งก็คือตอนเปลี่ยนภูมิประเทศกลับ ก็คืออันนี้ผมจะกดยกเลิกไปนะครับ ก็คือตอนนี้สามารถกดได้แล้ว หรือดูง่ายๆครับ เมื่อเวลาเรามีประวัติการซื้อของ App Store มันจะขึ้นเป็นรูปเมฆแล้วก็มีลูกศรขีดลงครับ เอาละ ตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนกลับกัน ก็คือมาที่บัญชีแบบเดิม จากนั้นให้เลือกเมนูที่อยู่ข้างบนคำว่า Apple นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆของคนที่ย้าย App Store ไปต่างประเทศ แต่ว่าพอกดดาวน์โหลดมันเด้งให้กลับไปยังประเทศไทยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ หรือว่าจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ซึ่งในช่วงนี้ของผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับสตรีมเกม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ว่าจะทำสตรีมเกม PlayStation 2 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ